ทลายเล็ก อายุสามปีครึ่ง สามปีครึ่ง ก้านทางเพื่อนอย่าเอาออกนะครับ เพื่อนเกษตรอย่าเพิ่งเอาออก ใช้ วิธีการ เสียมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ออกเลยครับ
ถ้าเอาออกเลยได้ไหมคะ ก้านทางอะค่ะ
สะ สะโพก สะโพกเขาจะไม่ใหญ่ ถ้าเอาออกเนี่ยสะโพกเขาจะไม่ใหญ่ ค่อยแต่งตอนตอนอายุสัก เอ่อค่อยๆแต่งขึ้นมาตอนอายุสักสี่ปีถึงห้าปี แต่ตอนนี้ไม่ต้องเอาออก เนี่ยผมก็ไม่ได้บำรุงมากนะครับนี่ปลูกทิ้งนะปลูกทิ้งไว้ ก็ได้แทง ปลูกทิ้งไว้สองปี แทงปาล์ม เอ่อทลายเล็ก อายุสามปีครึ่ง สามปีครึ่ง ก้านทางเพื่อนอย่าเอาออกนะครับ เพื่อนเกษตรอย่าเพิ่งเอาออก ใช้ วิธีการ เสียมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยแค่นี้ก็ออกเลยครับ นี่ครับ นี่นี่แค่นี้ก็ออกแล้ว ปาล์มเล็กนะสมควรจะแทงเองนะครับ ไม่ไม่ต้องจ้างเขาแทง เพราะว่า เอ่อคนแทงบางทีก็ไม่รู้เรื่องก็อาจจะต้องทำเวลา เนี่ยก้านเนี่ยเราต้องให้เหลือไว้ลักษณะนี้ครับ ลักษณะนี้ ก้านอื่นๆก็ถ้าเรายังไม่แทงก็ให้ลดตามนั้นครับ อย่ามากเกินไปถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออก เนี่ย ออกรอบคอครับ
ถ้าเอาออกเลยได้ไหมคะ ก้านทางอะค่ะ
สะ สะโพก สะโพกเขาจะไม่ใหญ่ ถ้าเอาออกเนี่ยสะโพกเขาจะไม่ใหญ่ ค่อยแต่งตอนตอนอายุสัก เอ่อค่อยๆแต่งขึ้นมาตอนอายุสักสี่ปีถึงห้าปี แต่ตอนนี้ไม่ต้องเอาออก เนี่ยผมก็ไม่ได้บำรุงมากนะครับนี่ปลูกทิ้งนะปลูกทิ้งไว้ ก็ได้แทง ปลูกทิ้งไว้สองปี อยู่ในรุ่นเดียวกันเนี่ยถ้าถ้าปาล์มเล็กกันเพื่อนๆอย่างเนี้ยแต่เนี่ยชั้นล่างผมปล่อยให้เน่า นี่มันมี ชั้นที่สามนะครับ เนี่ยโหมอย่างเนี้ยนะครับโหมโหม เหยียบเอาตีนเหยียบไว้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ค่อยๆเอาเสียมเข้าไป แทงให้เบาที่สุดครับ โอ้ย ยืดจัง อ่านี่ครับ ได้ลักษณะนี้ นี่ก็ขายได้ครับ <laughs> ปาล์มขายได้ทุกอย่างเม็ดลงเม็ดรวงเม็ดรีบ นี่ก็เหมือนกันครับเพราะว่ามัวแต่แต่งรุ่นพี่ๆเขาไอ้ต้นนี้ใหญ่ อายุ เก้าสิบปีมี แปดปีมีนะครับส่วนนี้ก็นั่นแหละ อีกด้านนู้นก็สุกนะครับด้านนู้นก็สุก เอาวนมาดูอีกด้านครับ ครับโอเค มีดมันเล่มใหญ่ซะหน่อยนะครับ ครับพามาดูอีกต้นหนึ่งครับ ในต้นนี้ก็เคยแทงไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งด้านด้านนู้นนะครับ ส่วนที่ไอ้ลูกที่แห้งเนี่ยคือทลายที่อยู่ข้างล่างสองสองชั้นนะครับออกไม่ได้ครับเนี่ยมัน เปื่อยอย่างเนี้ยครับ มีเวลาก็เขี่ยออก เราจะแทงก็เนี่ยเสยไปอย่างเนี้ยครับ เนี่ยครับออกไปแล้ว เบาๆนะครับไม่ต้องอย่าไปโดนโคนต้นกันลักษณะนี้ เนี่ยทิ้งตอนที่ปลูกทิ้งไว้ก็สองปีกว่าเพิ่งมา แต่งปีที่แล้ว ระบบน้ำก็เพิ่งมาวาง สวนหนึ่งรกตอนนั้นรกมากๆเพิ่งมากู้ เนี่ย เนี่ยถึงรอบที่จะต้องต้องแต่งแล้วก็ ลูกลูกลูกมีสองสามชั้นนะครับ เนี่ย ปล่อยให้ร่วงเน่าไปครับเนี่ยปล่อยร่วงเน่า เพราะว่า ผลกระทบถ้าเกิดว่า เราเอาออก อาจจะไปโดนต้นก็ได้ผมก็เลยต้องทิ้งไว้ก่อนทิ้งให้เน่า ค่อยเอาชั้นบน เนี่ยให้มันแห้งเน่าไปครับ ตามนั้นสะโพกเรา จะไม่ใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเรา แต่งตั้งแต่เล็ก ปล่อยทิ้งไม่ต้องไปเสียดายครับ เดี๋ยวไงก็ต้องออกมาเนี่ยออกมารอบคอกัน นี่ในในในรุ่นเดียวกันนะในรุ่นเดียวกัน ยังไงเพื่อนๆก็นั่นแหละ ปลูกไว้ก็ ค่อยๆไปแต่งก็ได้ครับแต่งแล้วก็ เนี่ยมันจะได้เนี่ยชั้นล่างครับ อย่างอย่างทางนี้ก็เหมือนกันครับรอบคอ ปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่นะครับ เพิ่งมาใส่เอาปี เนี่ย ปีที่แล้วปลายปีเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับ ปลายฝน ก็ได้ลักษณะอย่างนี้ ยังไงเพื่อนๆก็ ไปประยุกต์ใช้แล้วก็ ทำความเข้าใจกับปาล์ม สมควรจะ ให้น้ำดีไหมไม่ให้น้ำดีไหมถ้าพื้นที่ที่แล้งก็สมควรจะต่อน้ำครับ ถึงจะดีครับ ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับครับสวัสดีครับ ครับมาดู ปาล์มที่ตัดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยสามต้น สามต้นได้สี่ตะไลทิ้งไว้สองปี ครึ่งปีหลัง นี่เพิ่งจะมาต่อระบบน้ำให้ ก็เพิ่งจะใส่ปุ๋ยให้ตอนนี้ลูกก็เต็มก็ นี่ส่วนที่เมื่อกี้เก็บก็ไม่หมดดีครับ ได้ สิบห้ากิโลครับ สิบห้ากิโล นี่แค่สามต้นนะครับเพื่อนๆทีนี้ถ้าเพื่อนๆปลูกห้าร้อยต้นนะ หรือว่าสามร้อยต้นเนี่ยครับ อยู่ได้ครับอยู่ได้ ถ้าคิดว่าเอ่อไม่รู้จะปลูกอะไรนะปลูกปาล์มปลูกปาล์มครับปลูกปาล์มทิ้งไว้ ปาล์มทิ้งไว้อย่างไงก็ได้กินแน่นอนครับ แค่ไปใส่ปุ๋ยไว้ ต้นฤดูฝนแล้วก็ปลายฤดูฝนสองครั้งก็พอครับพื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะครับ เนี่ยครับมาดูลูกก็โอเคพอได้แล้วครับเนี่ย พอได้